4 ภู5 ภูน่ะ
หนามดีไหม
มันสะอาดดีเนาะ
ฐานดี
พอดีเราไม่ได้เอาถุงมือมา <laughs> นี่ ทุเรียนใหม่กี่ปีครับ
จัดว่า จัดว่าเป็นเกรดดีไหมขนาดเนี้ย
5ปี ถ้าหมองเนี่ยมันน่าจะดีนะ
อ่ะลองดูนะ
อ่ะ
อ่ะลองดู
อยากเห็นข้างในเอา
นั่นเป็น
เนี่ย
เพิงนาภูเขาก็ใหญ่อะ
เดี๋ยวท่าน
แต่มัน
อืม
เดี๋ยว
เอา เนี่ย
ทุเรียนไม่มีสารอะไรเลย
อืม
ทุเรียนร่วง
ไม่ร่วงอะเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ร่วงตัดมา
ร่วงไหม
ลูกน้องมันตัดมา
มันเป็นนี่
ทำการชิมเลย
เป็นท็อปเบอร์
อืม
มันไม่ท็อปหรอก
เยี่ยม มีกลิ่นหอม หอมมาก ผู้ใหญ่บ้านมา
ลองชิมค่ะ
เป็นพยาน เดี๋ยวจะว่า
ฮะมีเป็นพยานด้วย
เฟก
ใส่แมสจะกินได้
อืม
มันต้องพาตั้งกระเช้านะ
ลองเดี๋ยวไปสนุกกันในรถนะ
อืม ยอดเยี่ยมจริงเลย
เยี่ยมไหม
อืม
ก็นี่ประมาณ50แล้วมั้งเนี่ย
50 ไร่
พันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ5ปี
อายุ5 ปี
5 ปี
แล้ว คนรู้จักกันทั่วเลยใช่ไหม
ก็คนมาเที่ยวเรื่อยอะมันก็รู้จักกันทั่วแหละ
จาก อะไรคุณรสชาติทุเรียนที่ออกผลแล้วเนาะ อร่อยชื่อเสียงโด่งดังไหมครับ
ก็เขาบอกว่าสุดยอดอะ
อ๋อ
<laughs>
นะ
ไอ้ทุเรียนที่นี่เม็ดมันจะเล็กนะ
เล็กใช่ไหม
เม็ดจะเล็กแต่ว่า
เม็ดเล็ก อ๋อ
ลูกบางลูก
ครับ
มันอาจจะสงไม่สวยนะมันอยู่ที่อากาศด้วย
ครับ
มันเป็นทุเรียนใหม่ด้วย
มันอยู่อากาศแล้วก็มันก็อร่อยเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปผ่าของจริงดู
เดี๋ยวลองมาพาดู
50 ไร่นี่ทำรายได้ดีไหมครับ
ก็ตัวนี้มันเป็นทุเรียนใหม่อยู่รายได้ก็เพิ่งเริ่มได้
ได้ทุนคืนยังครับ
ยังเลย <laughs> ลงทุนไป8 ล้านเลย
ลงทุน8 ล้านได้ขึ้นมา4 ล้านได้ยัง
คือลงทุน8 ล้านเนี่ย มันทำตัวผสมอะเรามี
มะนาว
รายได้จากมะนาว
อ๋อ
ก็ได้6 ล้านกว่าบาทเกือบ7 ล้านแหละ
ก็เลี้ยงทุเรียนว่างั้นเถอะ
ทุ เรียนก็ได้5-6 แสน ก็
อ๋อ
ยังติดลบอยู่ตักล้านกว่าบาท
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวมันก็เพิ่ม
อ้าว
เดี๋ยวเพิ่ง
ขึ้นเรื่อย
มะนาวทำไม ทำรายได้สูงขนาดนั้นครับ
ก็มะนาวมันเก็บ ช่วงที่ดกดงเก็บแทบทุกวันนะ
อ๋อเป็นรายได้ทุกวัน
พอมะนาวก็ 1,500 ต้นเท่ากับทุเรียน
อยู่ที่ราคาเนาะมะนาวราคาดีเราก็ได้ดีเนาะ
ราคา
แต่ทุเรียนที่ออกปีนี้จริงจังนะปีนี้
เพราะว่า มะนาวนี่มันขายมา ตก4 ปีฝาแล้ว
4 ปีว่าตั้งแต่เราปลูกทุเรียน
อืม
ทุเรียนมึงเพิ่งขายมาได้ปีเดียว
แซม
มะนาวให้ผล หลังจากปลูก 1 ปีใช่ไหมครับ
ก็ประมาณ10 13 14 13 15 เดือนก็ให้ผลแล้ว
เดียวเหมือนเดิม ไม่หวานนะไม่ใช่
ทยอยไปเรื่อย
มาเข้าประเด็นเลยครับ ที่ใช้ RD ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับยังไงครับ
ใช้อดีนี่หมาที่ก็น่าจะ 4 ปีปลูกมะนาวได้แค่
ปีเนี่ย ปี 3 ปี
เข้า4 ปีเลยเนี่ย
เข้า4 ปีปีนี้เข้า4
4 ปีแล้ว
ปี
4 ปีนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เรา
ใช้ต่อเนื่อง
ใช่แต่เรามา
ใช้มาค่อนล้านเนี่ย
ที่ว่าได้มะนาว6 ล้านนี่ก็คือ
ขายไม่
RD251 มีผลต่อผลผลิตยังไงบ้างครับ
คือ มะนาวเนี่ย
เอาใส่
ตอนที่เก็บผลผลิตประมาณ15 เดือนเนี่ย
ตังค์ว่า
ครับ
มันใช้ อาดี มาตลอดเลย
ครับ
เพราะว่า
ชูมะนาวให้ดูนะ
มะนาวปลาละอูเนี่ย
ครับ
ม
มะนาวด้วย
ันจะไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะแข็งแต่ว่า
น้ำอ่ะ
พอใช้อาดี ผิวแข็งนะแต่ว่า น้ำมันเยอะ
ไม่มีแคนเกอร์ด้วยเนาะ
แข็งเกอร์ไม่มีอะแล้ว
คุณภาพน้ำดี
น้ำดี
เยอะขึ้น
บาง คือพวกขายส้มตำนะชอบเพราะว่าอันนี้พี่สาวจะไปของเตยอ่ะแม่ค้าส้มตำเขาบอกว่า
นี่
มะนาวที่อื่น ใช้ ลูกครึ่ง
ครับ
แต่อันนี้
แต่ อันนี้ใช้ลูกตำได้ตั้งหลายครกนะ
อ่ะ
น้ำมันเยอะ
หรือเปรี้ยวด้วยรสมันความเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ
อ๋อ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี